โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆช่างท้องถิ่นจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้เราก็ได้ไปตรวจเอกสาร กันมาแล้วสำหรับ การใช้ พื้นที่ป่า 2484 นะครับผมเอาเรื่อง 2484 ก่อน ผมวันนี้นะครับเกริ่นๆแล้วนะจะให้ดูเฉพาะว่า เมื่อเขาลงตรวจพื้นที่เนี่ย มันต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง นะครับต้องทำแผนที่อะไรบ้าง ก็ตามที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้ส่ง ตัวอย่างมาให้ในกลุ่มไลน์นะครับอันดับแรกเลยนะครับก็จะใช้เป็นแผนที่1:50,000ก็คือตัวนี้นะครับ แผนที่1:50,000เนี่ยเขาจะฟิกตรงนี้ไว้นะครับ เขาจะตรวจสอบตัวนี้ครับ เส้นกิจเนี่ยทั้งแกน x แกน y เนี่ย จะต้อง 50,000 จริงๆ1:50,000 จริงๆก็คือวัดแล้วเนี่ยตรงนี้จะต้อง2เซน นะครับตรงนี้ก็ต้อง2เซน เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับ หัวมันก็เขียนแบบนี้แหละนะครับ แบบนี้ นะครับ ข้างล่างก็มีคำอธิบาย โครงการนี้ เป็นโครงการก่อสร้างถนนรอบสระน้ำอันนี้ตัวอย่างนะครับ สระน้ำ ถ้า1:50,000แล้ว บริเวณที่เราก่อสร้างเนี่ยจะเล็กแค่ไหนก็ช่างมันนะครับเขาไม่สนใจแต่ขอให้แผนที่มันได้1:50,000จริงๆก็ใส่ทิศให้เขาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับซึ่งในโปรแกรม ที่ผมได้แจ้งไปในกลุ่มไลน์นะ มันจะมีแผนที่ตัวนี้ให้เลยนะครับเราตั้งสเกล1:50,000มันก็จะขึ้นมาให้เราเลยนะครับ วันนี้ผมลองทำแล้วนะครับโปรแกรมมันค่อนข้างใหญ่ ไฟล์มันใหญ่นะครับหน่วงเครื่องผมเยอะเลย จะลองทำดูเดี๋ยววันนี้ถ้ามีเวลาจะเปิดให้ดูนะครับวันนี้เราจะให้ดูเฉพาะตัวอย่างว่ามันต้องใช้อะไรบ้างตอนที่เขามาตอนที่เขาลงมาตรวจพื้นที่นะครับอันนี้คืออันแรก1:50,000 2ก็จะเป็น แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศนะครับตัวนี้ หัวมันก็เขียนเหมือนเดิมนะครับ เขาไม่ฟิกจะใช้เป็น Google Earth หรือ อะไรก็ได้ สเกลตามความเหมาะสมนะครับ ก็ทำให้ดูดีนะครับทำให้ดูดีทำให้ดูสวยหน่อย นะครับก็ขีดเส้น แนวเขตอันนี้ก็เป็นถนนรอบสระของเขานะครับโครงการนี้ นะครับ นี้คงไม่ยาก ต่อไป แผนที่อีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้นะครับก็คือตัวนี้ครับแผนที่ลุ่มน้ำแผนที่ลุ่มน้ำมันจะระบุว่าลุ่มน้ำอยู่โซนไหน 5B 5A 4B 4A นะครับตรงนี้ จะต้อง ใช้แผนที่ลุ่มน้ำของกรมป่าไม้ซึ่งในไฟล์ที่ผมได้มาวันนี้ก็มีนะครับเมื่อเราไปทำแผนที่1ต่อ 50,000 แล้วเราเปิดไฟล์แผนที่ลุ่มน้ำมันก็จะขึ้นให้เลย โดยที่เราไปพอต1ต่อ 50,000 ในแผนที่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ พอเราเปิด คลิกเปิด แผนที่ลุ่มน้ำมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้นะครับอันนั้นคือ ใช้โปรแกรมที่ เขาให้มาวันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ก็สรุปที่ตั้ง นะครับ ถ้าเป็นถนนมันก็จะเป็นเส้นเดียวตรงๆมาไม่ตรงหรือไม่ตรงก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้คือแผนที่ลุ่มน้ำข้างล่างก็มีอธิบายหน่อย นะครับ ต่อไป ตัวที่4นะครับแผนผังพร้อมค่าพิกัดเป็นยังไง ตัวนี้ครับ เราก็จะไปจับพิกัดวันที่ลงพื้นที่นั่นแหละแล้วก็มาพอตมันก็จะขึ้น นะครับพิกัด นะครับส่วนพิกัดอะไรแบบไหนนั้นวันที่เขาลงไปตรวจสอบพื้นที่เขาจะเป็น พี่เลี้ยงให้เรานะครับเป็นพี่เลี้ยงให้เราหัวก็ใส่หน่อยนะครับ ตัวนี้มาก็จะพอตให้ นะครับ ถ้าเราใส่พิกัดไปมันก็จะพอตหรือทำในแคทก็ได้นะเห็นเขาพูดวันนี้ทำในแคทแล้วพอตพิกัดมาถ้าทำได้ก็ได้นะครับถ้ามีพิกัดให้เขาก็ต้องการคือตัวนี้นะครับ พิกัดกี่จุดอันนี้20จุด20จุด ไหนนะ16 9 20นี่ครับ เริ่ม1จุดที่1จุดที่20ก็กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับนี่ นะครับ อันนี้คือแผนที่ตัวที่4ต่อไป ตัวที่5นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับแผนที่ Google Earth แสดงบริเวณพื้นที่ นะครับ เราจะมีรูปแผนที่ประเทศไทยแผนที่ ภาคอีสาน จากบัตรชัยภูมิก็ชี้มาใส่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็เขียนเหมือนเขานะครับเนื้อที่รวมเท่าไหร่ตั้งอยู่ท้องที่ไหนอยู่ในชั้นคุณภาพน้ำลุ่มน้ำเมื่อกี้เนี่ยเท่าไหร่ 5B ใช่ไหมครับอยู่ในเขตป่าตามพรบ 2484จัดทำเมื่อวันที่อันนี้ให้เว้นไว้ให้เว้นไว้นะครับอันนี้ให้เว้นไว้ นะครับ ผมได้ถามว่ารูป ตัวแผ่น Google Earth แผนที่แสดงพื้นที่เนี่ยกับ ตัวนี้ เป็นรูปเดียวกันได้ไหม เขาว่าได้นะครับเขาว่าได้แต่ว่าต้องมีแผนที่ ประเทศไทยแล้วก็แผนที่ภาคอีสานของเราอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแบบนี้ นะครับ แผนที่ตัวต่อไปที่ต้องใช้นะครับ ก็คือแผนที่ แสดง จุดต่างๆนะครับ จุดตรงนี้ถ่ายรูปตรงไหนถ่ายรูปตรงนี้ก็ชี้มาตรงนี้นะครับตรงนี้ถ่ายรูปตรงไหนก็ชี้มาตรงนี้นะครับ ก็แสดงแบบนี้มานะครับ ก็แสดงแบบนี้มา ก็ทำตามเขานี่นะครับตัวนี้ผมมีไฟล์ Word ตัวนี้มีไฟล์ Word ให้ ตัวนี้มีไฟล์ Word ให้นะครับ โอเคสองตัวนี้มีไฟล์แล้วนะครับสองตัวนี้มีไฟล์ Word ให้ แต่ตัวนี้มีไฟล์ Word ให้ ก็ก๊อปจากรูปแผนที่ภูมิประเทศมานะครับตัวนี้มีไฟล์ Word ให้ นะครับ ต่อไป เวลาเก็บภาพนะครับเก็บภาพ ให้เรายืนอยู่ตรงถ้าเป็นถนนนะครับยืนตรงกลาง มองไปทางทิศเหนือนะครับก็จะใช้ วิธีเก็บภาพ8รูปนี้นะครับ8รูปนี้ มองทิศเหนือถ่ายรูปมองไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือถ่ายรูปมองไปทิศตะวันออก จนได้8รูปตาม เข็มทิศนี้นะครับ อยู่ตรงกลางตรงเดียวเลยกลางถ่ายทางแล้วก็ถ่าย นะครับ ถ่ายมาใส่ ตัวนี้ครับ ภาพถ่ายโครงการ นี่ นะครับ เห็นไหมครับด้านทิศเหนือ จะต้องมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้อยู่ด้วยในเฟรมรูปด้วยนะครับ จะถ่ายเฉพาะตัวเองนะครับ ด้านทิศเหนือ รูปที่1ละ ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ รูปที่2ละ นะครับด้านทิศตะวันออก3ละ ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้4ละ ด้านทิศใต้5ละ ด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้6ละ ด้านทิศตะวันตก7และ8ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับ8ภาพ และจะต้องมีภาพสภาพภูมิประเทศอีก4ภาพก็คือสภาพทั่วไปนี่ครับ1 2 2ภาพนะครับสภาพทั่วไป2ภาพ นะครับ ภาพทั่วไป2ภาพ อันนี้คือที่ให้ยืนถ่าย4ทิศนะครับ ก็มาใส่ตัวนี้นะครับ4ทิศได้8ทิศนะครับ8ทิศมาใส่ตัวนี้ อันนี้เป็น ไฟล์ Google ที่ผมบอกว่ามีให้นะครับไฟล์ ที่ผมบอกว่ามีให้ นะครับนี่เป็นไฟล์ Word นะครับไฟล์ Word ตัวนี้บัตรที่เนี่ยเอาออกก่อนนะครับ ทำเมื่อวันที่เอาออกก่อน นะครับ นี่เช่นกันทำเมื่อวันที่เอาออกก่อน อันนี้คือ เอกสารที่จะต้องใช้ ในวัน ลงไปตรวจสภาพพื้นที่นะครับ ส่วน โปรแกรมนะครับโปรแกรม เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ขอปิดก่อนนะ เครื่องหน่วงมาก นะครับ หลักๆเลยก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ แผนที่1:50,000กับตัวนี้นะ แผนที่1:50,000ครับ ตัวนี้ แผนที่ลุ่มน้ำ แล้วก็ ตัวนี้ นะครับที่หลักๆที่เขาต้องการที่ว่าต้อง fix นะครับที่ว่าต้อง fix เขาก็ fix หมายถึงว่า แผนที่ลุ่มน้ำเนี่ย ถ้าใครมีที่ไม่ใช่ของป่าไม้ผมว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะแต่ผมหาหลายที่แล้วไม่ได้ วันนี้ก็ได้มาแล้วล่ะนะครับได้มาทั้งจังหวัดนะครับได้มาทั้งจังหวัด ตัวนี้เช่นกันก็ได้มาทั้งจังหวัดนะครับ เราเลือก ระวางแล้วก็มันจะขึ้นให้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาต จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องโปรแกรมและหน้าตาเป็นนี้แหละนะครับเพราะตอนนี้เครื่องผมมันยังรวนอยู่นะครับ ก็ขอ หยุดการนำเสนอสำหรับคลิปแรกไว้แค่นี้ครับเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมจะให้ดูโปรแกรมเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์เราที่18เราจะเริ่มลงพื้นที่แล้วนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ